สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันพุธที่ 6 กันยายน 2566 เรื่อง การงานด้วยพระคุณบทที่ 1 ข้อท่องจำ พระเยโฮวาห์ตรัสว่ามาเถิด ให้เราสู้ความกัน ถึงบาปของเจ้าเหมือนสีแดงเข้มก็จะขาวอย่างหิมะ ถึงมันจะแดงอย่างผ้าแดงก็จะกลายเป็นอย่างขนแกะ อิสยาห์บทที่ 1 ข้อที่ 18 อ่านเอเสเคียลบทที่ 36 ข้อที่ 24 ถึง 27 อ่านพระคัมภีร์ใน1ปี เอเสเคียล 39 ถึง 40 เนื้อหา การแข่งขันแบบคริสเตียนคือการวิ่งมาราธอน ไม่ใช่การวิ่งระยะสั้น พวกเราบางคนคิดว่าพระเยซูจะเสด็จมาในไม่กี่ปีหลังจากที่เราบังเกิดใหม่ แม้ว่าพระองค์จะยังไม่เสด็จมา จงเชื่อข้าพเจ้าเถิดว่าการเสด็จมาของพระองค์นั้นใกล้เข้ามามากกว่าตอนนั้นมากแล้ว พระองค์จะมาที่นี่ในไม่ช้า เนื่องจากการแข่งขันครั้งนี้เป็นเหมือนการวิ่งมาราธอน นั่นหมายความว่านอกจากความแข็งแกร่งแล้ว ท่านก็จะต้องมีความอดทน โดยหากท่านต้องการวิ่งให้ประสบความสำเร็จ ความอดทนมาจากพระคุณพิเศษของพระเจ้า ซึ่งพระองค์ประทานเพื่อให้ท่านได้ยืนหยัดได้จนถึงที่สุด เหล่านี้คือผลงานแห่งพระคุณ เมื่อขั้นตอนข้าพเจ้าได้บังเกิดใหม่ เราได้รับการสอนว่ามีพระราชกิจ3ประการที่พระเจ้าได้ประทานแก่คริสเตียนได้แก่ความรอด การชำระให้บริสุทธิ์ และการรับบัพติศมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าตัดสินใจตรวจสอบเพิ่มเติม และพบว่ามีอย่างน้อย7ขั้นตอนในการกระบวนการนี้ จากการอ่านพระคัมภีร์ท่านจะค้นพบว่าสิ่งแรกที่พระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะทรงกระทำก่อนที่จะได้รับความรอดคือ การทรงชักนำของพระองค์ต่อพวกเราไว้ด้วยกัน ยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 44 ท่านไม่สามารถได้รับความรอดได้เว้นแต่พระเจ้าจะทรงดึงท่านมาเป็นเสียก่อน เมื่อข้าพเจ้าได้มาที่คริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้านั้น เป็นเพราะข้าพเจ้ามีปัญหาเรื่องการศึกษาของข้าพเจ้า ซึ่งไม่สามารถแก้ปัญหาได้ และพระเจ้าก็ทรงใช้ปัญหานั้นเพื่อดึงข้าพเจ้าเข้ามาสู่พระองค์ เมื่อมีคนพูดถึงประสบการณ์ความรอดของพวกเรา และพวกเราพูดของพวกเขาพูดว่า ฉันได้พบกับองค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขากำลังพูดจากความรู้ที่จำกัดเท่านั้น พระเจ้าไม่เคยหายไปไหน พระองค์คือผู้ที่ได้พบท่าน ยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 16 นี่คือสาเหตุว่าทำไมหากท่านได้รับความรอดอย่างแท้จริงในตอนนี้ ท่านก็จะควรขอบคุณพระเจ้าเสมอสำหรับความรอดของจิตวิญญาณของท่าน อย่างไรก็ตามมีความเป็นไปได้ที่พระเจ้าจะทรงดึงดูดมนุษย์คนหนึ่ง แต่มนุษย์กลับปฏิเสธที่จะมาหาพระองค์ การสิ้นสุดของคนเช่นนี้ย่อมเป็นหายนะเสมอ มีหัวหน้าผู้โด่งดังคนหนึ่ง ที่พระเจ้าส่งมาเพื่อให้ข้าพเจ้าได้เทศนาเรื่องความรอด และทุกครั้งที่ข้าพเจ้าไปเยี่ยม เขาจะพูดว่ายังไม่ก่อน วันหนึ่ง เขาเป็นโรคหลอดเลือดสมองจนหมดสติ ข้าพเจ้าได้ถูกเรียกให้ไปอธิษฐานเพื่อเขา และภายใน1 ชั่วโมงเขาก็หายเป็นปกติ มีสุขภาพสมบูรณ์ราวกับว่าไม่มีอะไรผิดปกติเลย ครั้งนี้ข้าพเจ้าได้กล่าวกับเขาว่า ฉันรู้สึกว่าพระเจ้ากำลังให้โอกาสคุณเป็นครั้งสุดท้าย คุณจะมอบชีวิตของคุณให้กับพระคริสต์ตอนนี้เลย ไหม เขากลับตอบว่ายังไม่ก่อน ครั้งต่อไปที่ข้าพเจ้าได้ยินเกี่ยวกับเขาคือเขาก็ตายแล้ว หากพระเจ้ากำลังดึงดูดคนให้เข้าหาพระองค์เอง และท่านก็ยังคงปฏิเสธ ท่านกำลังกล่าวกับพระองค์อย่างชัดเจนว่าท่านชอบนรกมากกว่าสวรรค์ ตอนนี้ท่านเองควรยอมจำนนต่อพระองค์เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองจะดีกว่า ประเด็นสำคัญจงตรวจสอบตัวเอง ท่านเคยละเลยการทรงเรียกของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตอันบริสุทธิ์หรือไม่ที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ ผู้เขียนสบอีเออเดปเย จัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของ